อะไรกัน มันก็แค่ม่านน้ำ นั่นคือทั้งหมดที่นายมีแล้วใช่ไหม แกมันเป็นอะไรกัน ฉันจะไว้ชีวิตนาย ขอโทษด้วยแล้วกัน เขาแพ้แล้ว
อะไรกัน ไร้สาระ ฮิฮิ ชิ
เขา เขาแข็งแกร่งมาก คนต่อไป สู่หงฮวง อันดับสามร้อยสามสิบเอ็ด
มาคิดดูแล้ว ภาคเรียนหน้า นายเตรียมการไว้อย่างไรตาเฒ่าไป๋ ฉันมีเรื่องไม่กี่อย่างต้องทำ
กำปั้นติดไฟ กำปั้นติดไฟ
ในที่สุด ก็มีคนบังคับให้เขาต้องใช้มัน เราได้โอกาสแล้ว
ชิ ฮึมฮึม
ดีเลย ฉันรู้ เราไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเขา และเขายังบังคับให้พ่อหนุ่มนั่นต้องใช้เวทมนต์ระดับกลาง แต่การให้กำลังใจก็ไม่ได้ทำให้เขาชนะ ใช่แล้ว โชคไม่ดีนัก สู่ฮงกวงก็ยังแพ้ ฉันจะเคี่ยวเข็ญนักเรียนต่อไป ฮะ
ไอ้ขยะเอ้ย พวกแกทั้งหมดมันไม่เอาไหน นี่มันเรื่องซีเรียสนะ ไม่มีใครที่มีความสามารถ พอจะจัดการไอ้เวรนั่นได้เลยเหรอ
ฉันจำได้ว่า เริ่มแรก เธอไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเขาเลยไม่ใช่หรอ
อะไรเหรอ ไม่เคยนะ
ทุกคนต้องการพิสูจน์ว่าเขานั้นผิด พวกเขาต้องการแสดงให้เขาเห็นว่า พวกเขาไม่ใช่ขยะ เหมือนกับที่หมอนั่นพูดไว้ ดังนั้น พวกเขาถึงต้องการเอาชนะเขา
ตรงเพง
คนต่อไป คนที่อยู่สูงขึ้นไปในบัญชีรายชื่อ ฉันไม่สามารถใช้ระเบิดเพลิงได้อีกแล้ว ผนึกสายฟ้า
สองเมล็ดพันธุ์วิญญาณหรอ พ่อหนุ่มนั่น ไม่มีทางน่า ด้วยเมล็ดวิญญาณพื้นฐานระดับต้นๆ ของเวทมนต์ไฟและสายฟ้า ช่างเป็นการโอ้อวดความร่ำรวย
คนต่อไป นักเรียนสาขาเวทมนต์ไฟ มักจะเป็นประเภทที่ชอบอวดดี มันดีเลยที่พวกเขาจะได้ลดขนาดลง สาขาเวทมนต์ไฟกำลังจะมีชื่อเสียงเร็วๆนี้ ใครจะคิดว่าพวกเขารุมนักเรียนแลกเปลี่ยนแค่คนเดียว แต่กลายเป็นว่าพวกเขาโดนอัดซะเอง เขามีชื่อเสียงแล้ว ฉันโพสต์วิดีโอลง YouTube และมันกำลังมีคนพูดถึงมากกว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์ ผู้ท้าชิงคนที่ ห้าสิบหก เขาน็อกคู่ต่อสู้ หกสิบหก คนรวดเดียว คนที่บอกว่าเวทมนต์พื้นฐานเป็นขยะงั้นหรอ นักเรียนแลกเปลี่ยนคนเดียว ยืนหยัดต่อนักเรียนสาขาเวทมนต์ไฟทั้งหมด มันดูเหมือนกับว่า เขาไม่ยอมอ่อนข้อให้
นายควรจะมีความสุขนะ ที่มาได้ไกลขนาดนี้ มันก็ยังเป็นความจริงที่ว่า นายใช้ทรัพยากรทั้งหมด ไปกับเวทมนต์ขั้นพื้นฐาน นายจะไม่มีทางทำได้
อวดดี เพราะว่าเธอปากดีกับฉัน ฉันจะเป่าเธอให้กระเด็นด้วย เพลิงสีกุหลาบ กำปั้นติดไฟเก้าวิถี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ